เป็นอะไรอ่ะ ใกล้กันหน่อยครับ
ทำไมนะต้องมีคนข้างล่าง เตี้ยอยู่แล้ว
ครับ
เอาเลยครับ
เรียก3 2ครับเมื่อวานแล้วก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนเหรอเอาใหม่5 4 3 2
สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนครับ
นัทครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่นิวซีแลนด์กันแล้วนะครับ เมื่อวานก็เป็นวันแรกของการเดินทาง
ใช่ครับ
แล้วก็มาถึงที่ออกแลนด์
ถูกต้องเมื่อวานถือว่าเป็นการอุ่นเครื่องก่อนนะแบบว่า
เมื่อวานเราทำอะไรมาบ้าง
นั่งรถชมวิวทิวทัศน์ของเมืองไปก่อนนะครับแบบว่าสบายๆไปชมไปที่ไหนมาบ้างพี่
อ่า ใช่ครับ ก็ไปมิชชั่นเบย์นะครับ แล้วก็ไปมันเป็นยอดเขาอะไรอย่างเรียกว่าอะไรนะ
ยอดเขาหิมาลัยครับผมที่เราไปมา
<laughs> ไม่ใช่
อี
ไม่ใช่เหรอ
เดนอีเดน เมาอีเดนเมาอี
อะไรนะ
เมา
เดน
เมาอีเดนนะครับเมาอีเดนเราไปเมาอีเดนมาแล้วก็ช่วงเย็นแล้วก็ไปพักที่โรงแรมชื่อ
อีเดนเมาอีเดนนะครับ
Sky City นั่นเองนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็มีการขึ้นไปนั่งกินอาหารอยู่ชั้นบนสุดของเขาเลยซึ่งเห็นวิวของเมืองออกแลนด์ทั้งเมืองเลยนะครับสวยมาก
ไป ใช่ เป็นแบบว่าตึกสูงมากๆแล้วก็จะมีแผ่นกระจกนะครับให้เรายืนแบบว่าโชว์ว่าเราแบบว่ามีความมั่นใจแค่ไหนนะฮะ
เกี่ยว
ไม่มีไม่เกี่ยวนะครับพี่นัทก็ไปยืนขาสั่นกันมาแล้วนะครับและสำห
ว่าแล้วว่าจะต้องเข้าอย่างนี้ <laughs> พูดอย่างนี้
รับวันนี้เมื่อวานอุ่นเครื่องไงวันนี้เป็นรอบจริงแล้ว
อ่า
เป็นการที่เราจะไปผจญภัยของจริงแล้วนะครับเริ่มต้นไปที่ไหน
วันนี้เราก็ย้ายเมืองครับ ไปที่ Waitomo Cave นะครับ วันนี้เราจะไปที่โรทารัวกันนะครับ
ใช่ครับแล้วตอนนี้
ไปดูหนอนเรืองแสง
หนอนเรืองแสงนะครับดูว่า
นี่ก็เป็นช่วงระหว่างทางเราก็มาแวะกินไอติมแวะถ่ายรูปอะไรนิดหน่อยครับ
ให้อยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวอีกไม่นานน่าจะถึงละ
ได้แล้วเราไปลุยกันเลยนะฮะไปลุย ครับ
ขอบคุณค่ะ
แก้วแล้วเสียงรถมันไม่กลบหมดเหรอเนี่ย
ลุกไม่ขึ้นไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออข้างหลังนี่ work ดี